เดี๋ยวขอกลับไปคิดดูก่อน เมื่อลูกค้าบอกว่าขอกลับไปคิดดูก่อน แน่นอนครับ เวลาที่ลูกค้าขอกลับไปคิดดูก่อน เป็นเหตุเป็นผลของเขานะครับ เราไม่สามารถไปบอกว่าไปคิดทำไมก็ทำเลยอะไรแบบนั้นไม่ได้นะครับ เราจะต้องให้เหตุผลด้วย แต่อย่าลืมนะครับ พี่น้องตัวแทนครับ เวลาที่ลูกค้ากลับไปคิดเนี่ย ในช่วงที่เขากำลังคิดอยู่เนี่ยความเสี่ยงไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยมทูตท่านยังไม่ได้หยุดทำงานนะ แล้วก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าในขณะที่ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยกำลังขอกลับไปคิด แล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดจากไปก่อนจริงๆ ซึ่งทำให้การสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยเป็นกลายเป็นการสูญเปล่า ดังนั้นเราในฐานะตัวแทนต้องมองประโยชน์ลูกค้าก่อน ผมอยากให้พวกเรานะครับ มองประโยชน์ลูกค้ามองเห็นถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อเรามองเห็นประโยชน์ลูกค้าก่อนแบบนี้ เราก็จะมีความจริงใจในการแก้ข้อโต้แย้งนี้ครับสำหรับผมนะครับ ผมก็จะบอกกับลูกค้าว่าดีมากๆเลยครับที่พี่เนี่ยจะกลับไปคิด แต่ในขณะที่พี่กลับไปคิดเนี่ยก็ให้บริษัทของผมเนี่ยคิดไปด้วยดีไหมลูกค้าอาจจะงงทำไมอ่ะก็เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในขณะที่พี่กลับไปคิดเนี่ยความเสี่ยงไม่ได้หยุดงานยมทูตท่านไม่ได้หยุดงานนะครับ เคยมีเคสหลายเคสซึ่งได้ให้ผมเล่าเนี่ยเป็นร้อยๆเคสเลยครับ ในขณะที่ลูกค้าเนี่ยขอกลับไปคิดดูก่อน แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กๆ ยันอุบัติเหตุใหญ่จนกระทั่ง อืมจากโลกนี้ไป ซึ่งทำให้การสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นการสูญเปล่าไปอย่างน่าเสียดายอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยก็เพื่อคนที่พี่รักถูกไหมหน้าที่ของผมก็คือทำอย่างไรให้คนที่พี่รักเนี่ยปลอดความเสี่ยง ดังนั้นพี่กลับไปคิดก็ให้บริษัทคิดด้วย หมายความว่าในขณะที่พี่กำลังคิดเนี่ยผมก็มอบความคุ้มครองให้พี่ได้ เพราะว่ามันจะมี free look period นะครับประมาณ สอง สัปดาห์ หลังจากที่พี่เซ็นสัญญาทำประกันชีวิตมาแล้วเนี่ยนะครับพี่จ่ายเงินทำสัญญาเรียบร้อยเมื่อผมนำกรมธรรม์มามอบให้พี่เนี่ยเขาจะมี free look นะครับเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ พี่สามารถศึกษาต่อได้ สอง สัปดาห์ ถ้ารู้สึกว่ากรมธรรม์ฉบับนี้ไม่ดีไม่คุ้มพี่สามารถเซ็นยกเลิกได้ พี่ก็ไม่เสียอะไร แต่ในขณะที่พี่ไปคิดตอนนี้เนี่ยพี่มีความคุ้มครองฟรีๆพี่คิดว่าไงครับ